คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เราตามกันต่อจากเมื่อวานนี้นะครับกรณีที่ว่ามีคนร้ายเนี่ยซึ่ง เจ้าตัวเนี่ยนะฮะชื่อว่าวุฒิพัฒน์แล้วก็เพิ่งจะออกจากคุกในคดียิงคนตายเมื่อปีหกห้านะฮะ
ค่ะ อะฮะ
ยิงคนตายเมื่อปีหกห้าตอนเดือนกุมภาพันธ์ออกคุกสิบห้าตุลาคมแล้วนี่ก็คือภาพช่วงเย็นสิบห้าตุลาคมนะครับเจ้าตัวบุกไปที่ร้านซ่อมรถร้านหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ชายที่ชื่อว่าสรันนี่ที่ชี้ว่าผู้เสียหายนะฮะส่วนคนก่อเหตุนี่คือวุฒิพัฒน์เพิ่งพ้นคุกมาเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ซัดเขาเสร็จปั๊บปรากฏว่ามีไรเดอร์ซึ่งเป็นเพื่อนกับสรันผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ แล้วตัวคนก่อเหตุก็มีการหลบหนีไปนะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้กลายเป็นว่าคดีนี้มันไปโยงกับคดีเก่าที่ตัววุฒิพัฒน์เนี่ยเคยก่อเหตุยิงคนตายไว้เมื่อต้นปีหกห้า นั่นก็คือวุฒิพัฒน์ไปก่อเหตุยิงทางด้านของวิรัตนะครับยิงสิบเจ็ดนัดคุณตาล
อะฮะ
ยิงเขาตายเนื่องจากไปแซวเมียเขาแล้วเขาไม่ยอมก็เลยมีปากมีเสียงกันต่อยกันสู้ไม่ได้เอาปืนยิงเขาสิบเจ็ดนัดนะฮะและเมื่อวานนี้คุณธิติชยาซึ่งเป็นภรรยาของคนตายคดีแรกของวุฒิพัฒน์
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับมาแจ้งความกับทางตำรวจเพราะว่าสรันที่โดนทำร้ายร่างกายในภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นี่ภาพนี้นะฮะสรันเนี่ยเป็นเหมือนลูกน้องของทางคุณธิติชยาแล้วก็เป็นเหมือนพยานในคดีที่สามีเธอเนี่ยถูกตัววุฒิพัฒน์โดนยิงตายเมื่อวานนี้วุฒิพัฒน์มาทำร้ายร่างกายสรันเนี่ยบาดแผลเขานะฮะ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าวุฒิพัฒน์น่าจะมีความแค้นหลังออกจากคุกมาได้ในคดียิงคนตายเนี่ยก็เลยมาข่มขู่พยาน
ค่ะ
ด้วยการทำร้ายร่างกายนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้แจ้งความเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับที่สภ.บางบัวทองปรากฏว่าทีมข่าว Workpoint เนี่ยก็พยายามติดต่อไปที่วุฒิพัฒน์นะฮะเจ้าตัวคุยกับเรานะ
ค่ะ
วุฒิพัฒน์บอกว่าสรันที่ถูกทำร้ายในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
อือฮึ
เอาจริงๆถ้าบอกว่าเป็นการทำร้ายพยานในคดีที่เขาไปยิงคนตายมาเขาบอกเขาไม่รู้
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้เลยว่าสรันเนี่ยเป็นพยานในคดีที่เขาไปก่อเหตุยิงเพื่อนตายแต่ที่เขาทำร้ายร่างกายสรันเหมือนในวงจรปิดเนี่ยเนื่องจากว่า
อะฮะ
เขาเหม็นขี้หน้าสรันอยู่แล้ว
อืม
คือเคยมีปัญหากับสรันตั้งแต่ก่อนหน้านี้ชกต่อยกันมาก่อน
ค่ะ
รอบนี้ออกจากคุกมาปั๊บขับรถผ่านไอ้ตรงร้านซ่อมรถตรงเนี้ยตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยแล้วเห็นสรันอยู่พอดี
ค่ะ
เลยจอดรถแล้วลงไปซัดเขาด้วยความหมั่น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีของตัวเอง
เขาบอกเขาอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวนะฮะ
อะฮะ
นี่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับว่าสรันเนี่ยเป็นพยานในคดีเขาบอกเขาไม่รู้มาก่อนเอาละฮะเขาชี้แจงกับทีมข่าว Workpoint แบบนี้แต่ทำร้ายร่างกายคนเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
วันนี้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะวุฒิพัฒน์ ตัดสินใจไปมอบตัวครับที่สภ.บางบัวทองนะครับวันนี้เจ้าตัวไปพร้อมกับทนายความนะครับแล้วก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
ค่ะ
พูดสั้นๆกับผู้สื่อข่าวเพียงแค่ว่า ก็ผมมามอบตัวแล้ววันนี้แล้วหลังจากนี้ผมก็พร้อมที่จะต่อสู้คดี ไม่แน่ใจคดีเก่าหรือคดีใหม่นะฮะ คดีใหม่ก็คือที่ไปทำร้ายคนเมื่อวานนี้ ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับผู้กำกับสภ.บางบัวทองเนี่ยหลังจากมีการสอบปากคำตัวของนายวุฒิพัฒน์คนก่อเหตุไปแล้ว เจ้าตัวบอกว่าคือคดีนี้ผู้กำกับท่านบอกว่ามันต้องแยกเป็นเป็นหลายคดีนะ
ค่ะ
คดีเก่าด้วยที่ไปทำร้ายแล้วมีพยานอยู่ในนั้นน่ะแล้วก็คดีใหม่ ซึ่งเจ้าตัวก็คือไปทำร้ายร่างกายเขานั่นแหละ ในส่วนคดีใหม่เนี่ยมันเบา
อืม
ศาลท่านอาจจะอนุญาตให้ประกันตัว แต่คดีเก่าเมื่อวานนี้ก็ทางฝั่งของอคุณผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยที่สามีเธอโดนยิงตายคือคุณธิติชยาเนี่ยเธอก็ไปทำเรื่องคัดค้านการประกันตัวนายวุฒิพัฒน์เอาไว้แล้วตรงนี้ต้องรอทางศาลอย่างเดียวนะฮะว่าท่านจะให้คัดค้านการประกันตัวหรือไม่แต่เอาล่ะครับในส่วนที่ผู้เสียหายกังวลก็คือว่าถ้าสมมติคดีใหม่ให้ประกันตัวเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าวุฒิพัฒน์ อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานในคดีที่เขาไปยิงคนตายสิบเจ็ดนัดอีก
อืม
เออประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเจ้าตัวล่าสุดก็คือไปมอบตัวแล้วแต่ก็น่าจะถูกปล่อยกลับมา
ค่ะ
นี่นะฮะอ่ะประมาณนี้แหละครับ